วันนี้เราจะพามาดูอาณาจักรอินทผลัมบ้านสวนยายนะคะ ตามเรามาเลยค่ะ รสชาติจะหวานแล้วก็กรอบมากเลยค่ะ แล้วก็เมล็ดเมล็ดเล็ก เนื้อเยอะ เปลือกบาง กินได้ทั้งเม็ดเลย <laughs> ทั้งผลเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ เพราะว่าอยากปลูกอินทผลัม ตอนแรกเป็นที่นา เป็นที่นาข้าวตอนนั้นราคาถูกมากเลย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไร อยากจะทำสวนมั่ง ที่ว่าจะได้ต่อไร่อะ พื้นที่ต่อไร่ได้ราคา นาก็ไร่ประมาณไม่ถึงหมื่นบาท หักแล้วก็เหลือสักสามพัน สองพัน แต่ถ้าเป็นอินทผลัมเนี่ย ต่อไร่จะได้ได้เยอะ เพราะว่ามันก็คุ้ม แปดไร่เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยราคาได้เป็นล้านอะลงทุนช่วงแรกก็หลักแสนนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้เยอะมากสักสี่แสนอะไรเงี้ยต่อแปดไร่หลักการเรื่องสายพันธุ์เพราะจากการศึกษามา เพราะว่าพันเม็ดอะเราก็ปลูกแต่ว่ามันเป็นตัวผู้หมดเลย เราก็เลยปลูกเนื้อเยื่อควบคู่กันไป ถ้าเป็นเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะออกผลทุกๆต้นเลยค่ะ ตัวเมียสามสิบสองต้นต่อตัวผู้หนึ่งต้นใช้ผสมเกสรเองเดี๋ยวนี้เขาจะใช้ถุงห่อถ้าเราผสมแล้วก็ห่อใส่ถุงครอบๆไว้ถุงห่อก็จะช่วยด้านผลกับแมลงไม่เข้าและผิวก็จะสวยจัดการสวนก็ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ปุ๋ยตามสูตรของเขาตามระยะเทคนิคของเราก็หนึ่งเราสภาพพื้นดินส่วนมากเป็นดินเหนียวทำให้รสชาติจะหวานกว่าที่อื่นกรอบแล้วก็ปุ๋ยเราก็จะให้ตามระยะ คือปุ๋ยช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะให้ตัวท้ายสูงๆผลผลิตก็จำนวนตันต่อไร่ก็ดีอะค่ะเพราะว่ามันดกเฉลี่ยก็ก็เกือบร้อยโลมาปลูกก็ศึกษาดีๆดูแหล่งขายพันธุ์ต้องขายพันธุ์ที่ถูกอะเราต้องซื้อเนื้อเยื่อมาปลูกถ้าเป็นพันเม็ดจะไม่ได้พันเม็ดมันก็จะเป็นตัวผู้ส่วนมากต้นพันธุ์อาจจะแพงหน่อยแต่มันก็คุ้มอะค่ะต้นพันธุ์ก็แหล่งน้ำก็สำคัญเพราะแหล่งน้ำเนี่ยเป็นพืชที่ไม่น่าเชื่อที่เขาชอบน้ำอะตอนแรงแต่ชอบน้ำ วิธีการทานนะคะ กับน้ำหวานค่ะหวานกรอบอร่อยจนฟันสะเทือนเลยค่ะ <laughs> ที่นี่คืออินทผลัมบ้านสวนยายอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ